สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่ในช่วงความสวยความงามกับอุ๋ยนะคะเด้อ เฮาก็สิมาเม้าท์มอยกันไปนำ แล้วก็แต่งหน้าไปนำเนาะค่ะ มื้อนี้จะแต่งหน้าแบบรวดเร็วและแบบง่ายๆนะคะ แบบง่ายๆ แล้วมาเบิ่งกันว่าอุ๋ยสิแต่งหยังแน่ อุ๋ยก็จะใช้แป้งอย่างเดียวนะคะ วันนี้จะไม่ใช้รองพื้นเด้อ มีสามสีเด้อ สีขาวสุดนะ แล้วก็สีผิวเข้มกว่าผิวเจ้าของแน่ก็ได้นะคะ แล้วก็สีแก่ๆแน่นะคะ สีแก่ๆเอาไว้คอนทัวร์หน้านะ อ่ะ มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เดี๋ยวเสียเวลา เติมไพรเมอร์สักหน่อย ไพรเมอร์จะช่วยให้แป้งเบลอรูขุมขนนะคะ เบลอรูขุมขน แล้วก็เอาลงนะคะ บ่ต้องลงหลาย ขึ้นอยู่กับคนชอบนะคะ หน้า อุ๋ยไม่ค่อยชอบหน้าหนาเท่าไหร่นะ เพื่อนๆนะ อุ๋ยเป็นคนที่ไม่ชอบหน้าหนา อุ๋ยชอบหน้าบางๆ โอเค เสร็จแล้วเรามาคอนทัวร์นิดนึง เอาแค่นี้ เห็นไหม คอนทัวร์ค่ะ คอนทัวร์ ให้มันเป็นสามเหลี่ยมก็ได้ แล้วก็เหลาหน้า เอา บ่พูดพร่ำทำเพลงหรอกพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ เพราะว่าฟ้าวนะคะ รีบจัดนะคะ เดี๋ยวเสีย เดี๋ยวดึกนะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาเกลี่ยค่ะ อันนี้ดั้งพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมดั้ง ดั้งผู้ใดแหมผู้ใดแปร วาดเอาตามโครงหน้าตัวเองนะจ๊ะที่รักเด้อ เนี่ย อันนี้เหลาคางนะคะ เหลาคาง ใครอยากได้คางแหลม คางไม่แหลมเหลาเอาค่ะ นี่แหละค่ะ ความอัศจรรย์ power of makeup นะคะที่รัก power of makeup ไม่ต้องอีหยังมากมายเด้อ เพื่อนๆเด้อ อ่ะ ดั้งนะคะ ดั้ง โอเคค่ะ อ่ะ เราเหลาหน้าได้เห็นไหม เหลาหน้าได้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะใช้สีสว่าง สีสว่างกลบไปก่อน อันนี้เป็นแป้งที่มันมีครีมรองพื้นอยู่แล้วด้วยค่ะ อ่ะ เดี๋ยว เนี่ย ถ้าอยากให้สันดั้งน้อยๆนะ เอาแป้งป้ายไว้ ป้ายไว้แบบนี้เด้อ เอามันไว้จังซี่ก่อน บ่ต้องเฮ็ดหยังมัน เดี๋ยวมาแต่งตาก่อน แค่นี้ก่อน ใช้พาเลตสีอะไรก็ได้นะคะ ให้เพื่อนๆไปอะแดปใช้เอา มีสีอะไรเอาอันนั้นนะคะ ของอุ๋ยมีสีน้ำตาล อุ๋ยจะไล่จากอ่อน อ่อนหางหัวตาไปเข้มนะคะ อ่อนไปเข้มนะ อ่อนไปเข้มนะ เดี๋ยวจะพาเฮ็ดอ่ะ เอาอ่อนลงไปก่อนพี่น้อง นี่ละ เอานิ้วเฮานี่ละ เดี๋ยวไม่ละเอียดไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยเอาพู่กันเสริมเอานะคะ เอาพู่กันเบลนนะคะ โอเค ไล่ลำดับสีไปเด้อ ถ้าผู้ใดมีสีหยังก็ไล่ไปเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไร daily look อะไหม คือ daily look คือแต่งได้โทนเนี้ยสามารถไปไหนไปได้เลย อ่ะ อันนี้มาเข้ม น้ำตาล น้ำตาลอิฐนะคะ ใช้น้ำตาลอิฐนะ มุมนี้นะจ๊ะ มันเป็นเหมือนแบบว่าขัดเบ้าอะนะ ขัดเบ้าให้ตาเฮาโตขึ้นหั้นนะ ขัดเบ้านะจ๊ะที่รัก เงามันสิสะท้อนสิจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ทีนี้ก็มาเอาน้ำตาลเข้มนะคะ น้ำตาลเข้มก็เอาหาง เอาแต่หางมันเนี่ยแหละ บ่ต้องถูไปไกล เออ แล้วก็ป้ายตา ใต้ตาพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย ป้ายใต้ตา แต่งหน้าแบบไม่แต่งหน้านะคะ แต่งหน้าแบบดูไม่แต่งหน้าไม่เป็นไร เอาที่มันเหลือๆ จากนิ้วนี่แหละ เอามาป้ายตา เนี่ย แล้วแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บัดทีนี้ก็สิมาเบลนให้มันเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ เบลนจาก นี่ เห็นไหม ใช้เวลา โอเค เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ อยากได้โก่งแค่ไหนวาดขึ้นไปเลยค่ะ นี่ ก็วาด เอามุมก่อนเด้อพี่น้อง เอามุมก่อน ค่อยๆ ป้ายไป ถ้ามันเลอะเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เราเอาแคตตันบัดเช็ดออกได้ แต่ง เรียบร้อยแล้วค่ะ มาปัดค่ะพี่น้อง มาปัด ปัด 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 โอเค มา เราจะอายไลเนอร์นิดหน่อย อุ๋ยใช้เมจิกนะคะ ใครมีอะไรใช้อันนั้นเด้อ
Okay. I'll tell her you said that. She likes that
คือตาอุ๋ยมันจะไม่เท่ากัน ตาข้างนี้มันจะเล็กกว่าข้างนี้ เพราะฉะนั้นอุ๋ยก็จะวาดอายไลเนอร์ขึ้นไปสูงหน่อย เพราะว่าไม่ขี้เกียจมานั่งแปะไอ้ แปะอีหยังเกาะ ตาสองชั้นนะแม่ค่ะ นี่ก็สวยละ เดี๋ยว ตรงระบายขอบตาล่างไปด้วยเลย ผู้ใดมีสอก็ใส่สอเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยค่ะ เราก็เติมชิมเมอร์นิดนึงตรงนี้พอหนึ่งนะคะ ชิมเมอร์คือหยัง ชิมเมอร์ก็คือเหลื่อมๆ อันตัวเหลื่อมๆ มาค่ะ ตัววาวๆ อะนะ ชิมเมอร์นะ เออ ชิมเมอร์คือตัววาวๆ แน่ๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมาเอาชิมเมอร์ตรงนี้หน่อยหนึ่งเด้อ เพื่อนๆ เด้อ เพื่อให้ขอบตาเราสว่างนะคะ เนี่ย อ่ะ ให้มันมีแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ dolly eye หน่อยนึง เออ dolly eye เนาะ อายุก็บ่ถึงบ่นั่นก็ dolly eye แล้วล่ะ แต่ก็อย่าเถาะ dolly ก็ dolly ไปโลด เห็นไหมคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เราก็จะลงสีขาวทับไปอีกรอบ กรีดขึ้นไปแบบนี้เลยเด้อเพื่อนๆ เด้อ อันนี้แบบแต่งแบบมักง่ายนะคะ แต่งแบบง่ายๆ ว่าซั่นเถาะ เอา ง่ายๆ แต่สวยนะปะ ง่ายๆ แต่สวยนะคะ แต่ง่ายๆ แต่สวย ครีมลงพงลงพื้นก็ไม่ใส่ เนี่ย เอาไฮไลท์ เอาตรงจมูกก่อน ตรงจมูกเอาตรงนี้เด้อ หน่อยเดียวแต้มเดียวพอ แล้วตรงหัวคิ้วเนี่ย หน่อยเดียว นิดเดียวพอ แล้วก็เอามือหูเอา แล้วก็สองมือเรานี่แหละ สองนิ้วเรานี่แหละ ป้ายตรงนี้ แก้มผู้ใดอยู่หม่องใดก็ป้ายหม่องหั้นละ ตรงตกกระทบแสงนะคะ แล้วก็สีเศษๆ เหลือๆ แต้มนิดหน่อย เศษๆ เหลือๆ ก็หน้าผากเรา ตรงนี้ โอเค แล้วก็มาบริเวณนี้ ปาก มาที่นี่ปากพี่น้อง ใช้สอนะคะ จะใช้สอเขียนตาเนี่ย สอเขียนตา ทำนี้เด้อ วาดเลยสีสบกันไปหน่อยนึง ก็สุดแล้วแต่ละวะ อยากได้บานส่ำใดก็วาดไปส่ำนั้นแหละ เห็นไหม นะคะ แล้วก็สีสบข้างในด้วย มันจะได้ดูเฮลตี้นะ ทีนี้สีสบเทิง ถ้าต้องการให้ปากให้ดูเหมือนมีชะงอย แล้วก็วาดเอาให้มันมีชะงอยอย่างเงี้ย วาดให้มันมีชะงอยแบบเนี้ย โอเค ส่ำนี้แหละ เบนบัดให้นี่ เห็นบ่ ลงลิปกลอสนะคะ ลิปกลอสเอาแต่กลางๆ นี่แหละ เอาแต่กลางๆ มันก็พอเด้อ ลิปกลอสได้ทางนี้ นี่ เรียบร้อย อ่ะ แล้วก็เม้มนิดหน่อยพอ จบ เห็นไหม ทีนี้ finish look ด้วยน้ำแร่ เพื่อให้เมคอัพติดทนนานนะคะ เป็นผู้หญิงเราอะอย่าหยุดสวย อย่าบอกว่าแต่งไม่เป็น แต่งไม่เป็นก็ต้องพยายาม ยิ่งมีลูกมีผัวห้ามปล่อยตัว เด้อ ยิ่งมีลูกมีผัวห้ามปล่อยตัว อย่าคิดว่าเขาจะรักเราตลอดชั่วกัลปจักรวาล กัลปจักรอะไรไม่รู้อะ ห้ามปล่อยตัวเด็ดขาด เป็นผู้หญิงห้ามหยุดสวย ผมนี่ไม่ค่อยอะไรหรอก ไม่ค่อยอะไรกับมันนักหนาหรอก ผมสวย คนสวยอยู่แล้วนะ ทำยังไงมันก็สวยถูกแล้ว มีผู้ใดหยองหยองตะกองก็ได้ ไผสิงึด คลิปนี้จะไม่ตัดนะคะ จะลงเลย ลงแบบนี้แหละนะคะ คลิปนี้จะลงแบบนี้เลย จะไม่ตัด ใครดูจบก็ได้ไป ได้ความรู้ไป ใครดูไม่จบก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครอยากมาดูย้อนหลังก็มาดูได้ตลอดเวลานะคะ เรียบร้อยค่ะ ไป ไปบาดที่นี่ สิเอาสวย เอานูดปานใด เอาเลิศปานใด เลิศเลอเพอร์เฟกต์ ไปแล้วเด้อ ไปยิมเด้อพี่น้องเด้อ บัดที่นี่เด้อ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ แบบผู้พวกผู้ใดที่ดูจนจบกะคอมเมนต์บอกหน่อยเด้อค่ะว่าเบิ่งจบเด้อพี่น้องเด้อ เออ อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ